สำบายดีพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นเอิ้นยูทูบเบอร์ไปหยังเนาะว่าเพิ่นสิแจกเงินติพี่น้องหรือว่าเพิ่นสิแจกเงิน ทีมงาน YouTube <laughs> หลายสู่ว่ารถเขาเจ้าย่านเขาจะจอดแท้ว่าติไม่เขาเจะคือว่าจอดให้เฮาล่ะจากเขาเจ้าก็บ่ชะลอให้เฮาเนี่ยเนาะ
โอยุทธ
ครับสวัสดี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 ครับ
คือคืออ่ะยูทูบเบอร์มา
สวัสดีค่ะ
นี่นี่คณะเจ้าภาพนะครับ อย่างนี้กันนะครับว่าอ่าพยุทธขอหารือว่า
ครับ
ในเมื่อกระแสเรียกร้องเป็นอย่างนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้
เออ ครับ
คณะเจ้าภาพเนี่ยเมื่อก่อนนะผมรับผิดชอบแค่สามคน
ครับ ครับ
จ้างสาวน้อยมาเนี้ย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยก็เลยหารืออยากจะหารือพี่น้องว่าในส่วนที่มันขาดทุน
ครับ
สมมติว่าเล่นวันนี้ถ้ามีการขาดทุน อยากจะหารือพี่น้องคณะญาติพี่น้องผมเนี่ยว่า
ครับ เออ เออเอาอย่างจังไหนมาที
รับผิดชอบร่วมกันไหมถ้าพี่น้องร่วมกันก็จะให้เล่นเลย ผมจะโทรไปคุยกับบอส
เออ ครับ
พี่น้องว่ายังไง ถ้ามันขาดในส่วนที่มันขาดว่าสองแสนหารกันอย่างเงี้ยว่ายังไง
เออว่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเจ้าภาพเพิ่นคุยกันอีกอยู่แป๊บหนึ่งกัน
เออกำลังคุยกันว่าเห็นใจนะ เห็นใจ FC เห็นใจพี่น้องแฟนคลับที่มาหลายๆคนเห็นใจนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหามีคำเปลี่ยนแปลง
บอสตอนนี้กำลังหารืออยู่
เนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนี่ย
นะครับกำลังหารือว่าสนามนี่คือน้ำไม่ขังแล้วล่ะเป็นดินน้ำไม่ขังแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เออ ก็อยากจะหารือพี่น้องว่าอ่าคณะญาติผมเจ็ดแปดคนเนี่ย ถ้าในส่วนที่มันขาดทุน ถ้าเก็บแล้วมันขาดทุนเนี่ยแสนสองแสนเนี่ย เรามาเฉลี่ยโอเคไหม
มาสู่บ่หวัดดี
เราจะสู้ไหมเจ้าภาพเนี่ยถ้าเจ้าภาพสู้เออนะ
เอาต่อหน้าพี่น้องทั่วโลกครับตอนนี้เลยเจ้าภาพเขาลุยเลยมีช่องใหญ่ด้วยนะครับสาวน้อยมาแล้วเออ
ก็ถ้าเจ้าภาพฟังนะ ช่องใหญ่ถ้าเจ้าภาพสู้ช่องทุกช่องต้องไลฟ์มากแฟนจะมาอุดหนุนนะ จะมาร่วมนะ
เออเออ
ให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะ
ครับ
ไลฟ์ช่วยผมนะ ลงทุกช่องเลยนะไลฟ์ช่วยเจ้าภาพนะ ถ้าจะให้เล่นตรงนี้ ถ้าเจ้าภาพจะสู้ให้
บ่เห็นใจเห็นใจพี่น้องเห็นใจพี่น้องที่มาแม่ค่ะ
เออเห็นใจเห็นใจแฟนคลับ
เห็นใจพี่น้องที่มากระเป๋ากันหยังเอาสาดเอาเสื้อมา
รอคอยมาเป็นปีนะครับกว่าจะได้เล่นเนี่ยก็จะได้สาวน้อยเนี่ย
แม่น กลับไปแล้วก็มี กลับไปแล้ว
ไปแล้วก็มี
ลงทุกช่องนะ ถ้าหากยูทูบเบอร์ว่าจะลงช่วยทุกช่อง
ครับ
สุดความสามารถ เจ้าภาพคุย ว่าจังไหนเท่าเจ้าภาพ
เออ มันเป็นตาทันงานบ่เป็นตาตั้งห้านทันบ่คันตั้งขึ้นมันสิเป็นอีกแนวหนึงเด้อันนี้ด้วยเหตุผลหมอลำเนาะ
เออ เป็นตั้งตั้งห่านบอ เออ เออด้วยเหตุผลมาลำ
คันตั้งห้านขึ้นมันก็สิมีค่าใช้จ่าย
ครับ
บัดที่นี่สองครับนี่คืออันนี้ก็คุยสะคุยใส่หนาคุยใส่หนายูทูบ
ต้องยอมรับอยู่แล้วแหละถ้าให้ตั้งต้องยอมรับอยู่แล้วคือพูดให้ฟัง ถ้าตั้งแล้วนี่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนทุกถามเจ้าภาพว่าคณะเจ้าภาพว่า
ครับ หามัน ฝนตกหามันยังอีกมันสินั่นเด้
ถ้าขาดทุนเนี่ยเราพร้อมที่จะช่วยกันไหม
ครับ
ในคณะญาติเนี่ยถ้าช่วยก็จะให้ตั้ง
คร
ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่เป็นไรยกเลิกแล้วคุยกับพ่อบอจูแล้ว
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทีมงานจะเตรียมจะ
เออ ก็เตรียมพร้อม
แต่ก็ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพทุกคนเลยนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณด้วยความรักความแพงเลย
คือ สาวน้อยเนี่ยผมชอบ
ครับ
ที่มีมีอุ๋งอิงมา ผมชอบฟันธงว่าผมจะจ้างสาวน้อย
ครับ
ไปจ้างข้ามปีเลยนะกว่าจะได้สาวน้อย
ก็จะได้วันนี้
ครับ
มีตั้งแต่พี่น้องมาถาม
เออ นี่แหละถ้า
ว่าสิ ว่าสิได้เล่นบ่สิได้เล่น
ถ้าเจ้าภาพเพื่อเราเก็บบัตรได้เท่าไหร่ก็ช่าง
เออเออ
จะขาดทุนได้กำไรเจ้าภาพเราหารกันช่วยกัน
ครับ เอา
ถ้าเจ้าภาพโอเค
บัดนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเดี๋ยวบัดนี้ผมก็จะได้สั่งลูกน้องลุยต่อได้บัดนี้
อ่า มันจะเล่นกี่โมงกี่อะไรก็แล้วแต่ตก
แล้วแต่แต่พร้อมแต่ผมก็จะล้มให้เร็วที่สุด
ก็ หยุด แล้วก็เล่นต่อ
ครับ
ครับ มันจะเล่นสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ช่างแล้วแต่เวลาทำเสร็จ
ครับ
ว่าจะได้เข้า
ว่า
ไม่เป็นไรเราคุยตรงนี้ให้ยูทูบเบอร์เขาฟังเลย
เออใน YouTube เลย
โอเคไหม
เดี๋ยวคุยต่อหน้าบอสเลยก็ได้เนี่ยบอสก็จะ
โอเคไหมออกช่องเลย อ่าเออบอสบอสเอออะไร
ไลฟ์ให้เลยเนี่ยเออ
คุยเลย
คุยกันเลย
สมมุติว่ามันขาดทุนแสนห้าหรือสองแสนเราก็หารกัน
อืม
อืม
เออ นี่คุยโอเคใช่ไหม
เออ โอ้
ผมอะโอเค
ลุงเดชว่าไง
เออ ไปถามลูกก่อน
อืม
อ่าคุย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 
เออไปไปถามลูกก่อน เออ ไป
ฮัลโหลครับ อ่า มันกระตกแล้วมันก็เศร้าแล้ว แต่มันก็จังไหนอยู่นี่ล่ะแต่ว่าสนามนี่มันก็น้ำลดไปแล้วครับกำลังหาเรื่องพี่น้องอยู่ว่าสิสร้างต่อหรือจังไหนนี่แหละครับ
อืม ครับแต่เพื่อปั๊บผมก็จะระดมคนตั้งห้านแต่แต่บ่ทันได้รับรองว่ามันสิมันสิเสร็จจักทุ่ม
เออ นะครับ ฮัลโหล ครับครับแมนแมนแมนเพราะมันเลยเวลาแล้ว
ครับ ครับ
ฮัลโหลอ่าผมคุยกับใครเนาะครับเนี่ย
แม่นครับ แล้วเขาตั้งห้านขึ้นแล้ว
อ๋ออ๋อสองหอกำลังคุยกันอ่าผมคุยกับกับกับจ่าเจ้าภาพครับอ่าคุยกับพี่น้องอยู่อ่าคุยกับลูกชายผม
มัน ฟ้าเหลี่ยมฟ้าหยังมาอีกมันสิเป็นจังไดอีกกันนะ ครับพอหยุดว่าล่ะครับก็คือพวกผมจังไดก็ได้เด้จังไหน
แม
ครับแมนแมน
ก็ได้แล้วแต่หมู่พ่อเด้
่
แมนแมนก็เห็นใจเห็นใจทั้งสองฝ่าย
ถ้าตั้ง
ถ้าเจ้าภาพในส่วนที่เป็นญาติจะสู้
ก็จะพอหยุดว่า
ก็จะให้ตั้ง
ครับ
จะขาดทุนก็พร้อมรับ อย่างนี้นะผมผมคุยกับพี่น้องก่อนนี่ให้เพื่อนคุยกัน ถ้าผมเจ้าภาพบอกว่า โอ้สู้ ยอมทุกช่องขอความร่วมมือไลค์ให้ผมว่า เจ้าภาพอย่างนี้นะ ต้องมาช่วยกันนะต้องมาช่วยเจ้าภาพนะ
ครับ โอ้อันนี้เราช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเรามีวันนี้
ครับครับครับต้องช่วยเจ้าภาพนะต้องไลฟ์
มีศิลปินรับเชิญด้วย
ครับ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 พอมีศิลปินรับรับเชิญอยู่
บอกทีมงานนี่ล่ะพ่อใหญ่
ครับ ครับ
เฮ้ย
มันอาจจะไม่เต็มที่ไม่เป็นไรเจ้าภาพรับได้
แจ้งทีมงานนำแหน่อย่าฟ้าวออก
รอรอ confirm
เออ
ไป
ก่อน
เออ
ขอแต่มา
ก็อยากจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ
นั่นนะออกเสียออกไปสองขั้นเหรอเด้
เดี๋ยวบอกเขาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
เอาเดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นสิปรึกษากันก่อนครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวพอหยุดคลิปเป็นสำนีก่อนให้เพิ่นปรึกษากันก่อนว่าเพิ่นสิเอาจังไดแบบใดแล้วก็สิมาบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงครับเอาถ่ายคลิปนี้ครับอ่าน้องรุ่นดำดงยังคงมีนะครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้นอนถาในห้องกลุ่มปิดนะครับ
เจ้าภาพเพิ่นกำลังปรึกษากันพี่น้องเพิ่นก็อยากได้อยู่เนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งเจ้าภาพเพิ่นก็อยากเบิ่งคือกัน
เข้าใจครับแต่
แม่น
น่าโอเคครับตาม
ตั้งตั้งหันเล็กหน่อยมันต้องมันมันมันก็ต้องเอาคาแรงเนาะแม่เนาะ
ครับครับแมนแมนแมน
เนาะเขามันยังไงก็ได้ไหนบริวารย่านบริวารกี่ครับพ่อมีครับถ้าฟังผม
แม่น เฮาหังอยากได้เงินเฮามาหาเงินแล้วแม่นแม่น
ก็ถือว่าเจ้าภาพสุดยอดนี่ใจผมยอมรับ
ครับแมนแมน
เราก็มาหาเงินแล้วแล้วก็
เอาเอาเทวดาให้เฮาเนาะ
อ่าถ้างั้นก็ยกเลิกนะ
เออ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณ
เออครับ
ขอบคุณ
ครับเดินทางปลอดภัย
ผมขอบคุณครับ
พ่อนายกครับ
นะครับขอบคุณ
ยกเลิกเป็นที่
โอ้
โอกาสหน้าฟ้าใหม่มาเจอกันเจอกัน
เรียบร้อยแล้ ว ทางเจ้าภาพพยายามยื้อเต็มที่เลย
เจ้าภาพนักเลงพออยู่แล้วแหละเออนักเลง
แม่นครับ อันนี้จะ
ที่ยื้อเต็มที่
พอ
อันนี้ FC สาวน้อยสาว
เจ้าภาพเพิ่นก็อยากเบิ่ง
นักเลงพอ
น้อยหายใจเลยครับ
คือกัน
เออโอเคครับ
ยอมรับครับ ยอมรับเจ้าภาพสุดยอดเลย
มันมาอีก
เจ้าภาพเพิ่นก็อยากเบิ่ง
เห็นไหม เราคุยกันมันปล่อยๆไปแล้ว
โทษแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงให้แบบ
เออ ครับ
เจ้าภาพสุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมจะลงให้เลยครับไม่ต้องครับผม
ครับ ครับต้องชื่นชมนะ ต้องชื่นชมให้ผมด้วย
จ้
ชื่นชมครับ ผมจะชื่น
ครับครับ
า
ชมเลยครับ
ครับครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
คาดหวังว่า
สุดยอดครับ
เดินทางปลอดภัยครับเออ
โอกาสข้างหน้าโอกาสข้างหน้าเราจะมี
ครับ
ไม่เหนือเหนือบากกว่าแรงจะจ้างมา
โอกาสได้ร่วมงานกัน
ครับ
คุณพ่อก็อยากเบิ่งคือกันเนาะพ่อเนาะ
อยากเบิ้งนะเนาะผมไปจ้างปีที่แล้ว
ทั้งอยากเบิ่งดำดงทั้งอยากเบิ่งอุ๋งอิง
ใช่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 ครับ ใช่ใช่เออ
จอค่ะปีจ้า
จ้า
เออ
ครับ
ไม่ได้แสดงก็ไม่ไรไลฟ์ให้ขอบคุณเจ้าภาพ
เจ้าภาพเพิ่นอยากเบิ่ง
ครับผมเอา
ชื่นชมเจ้าภาพด้วยนะ
ในฐานะซองไงนะครับอันนี้พวกผมยอมรับทุกท่านว่าใจสุดยอดเลยครับอ่ะให้ใจจริง
ครับผม ครับ
ๆ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่องใหญ่ยอมรับจริงๆนะครับมาทั้งครับ
ครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่
สุดยอดเลยครับ
นะค
ะ
เนาะ
รับครับครับครับ
ถือว่าผมทำเต็มที่แล้ว
คุณพ่อคุณ
ครับ
จริงๆครับ
แม่เจ้าภาพเพิ่นก็อยากเบิ่ง
เออ
แมนโอ้โห
เจ้าภาพอยากแหละเจ้าภาพอยากแหละ
อุ๋งอิงอยากเบิ่งดำดงคือกัน
เออ
อยากเบิ่งจนพ่อแห้ง
ถึง กำไรไม่พูดยอมขาดทุนแหละ
ครับ
จ้า
โอ้
แต่ว่าสภาพนี่
ถือว่า confirm นะครับ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มานี่พี่น้องครับเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะท่านพ่อนายก
เห็นไหมพอเราคุยเรื่องนี้ลงไปอีกแล้ว
แมนครับแมน
โอ้ยหนอ
โอ้ย
คือว่าเป็นใจให้อีพ่อเพิ่น
เนาะโอ้ย
ครับครับครับ
อีแม่เพิ่นแต่เนาะเพิ่นนั่งอยากได้อยากเบิ่ง
นี่ครับพี่น้องจำไว้ได้อพี่น้องเด้อนี่ บ้านน้องแคพี่น้องจำไว้นี่แหละเจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตวันที่จดจำจริงๆนะพวกผม
ครับ เป็นบ้านที่จดจำ เออ เป็นบ้านที่จดจำมาแล้วไม่ได้แสดง
ไอ้ส่วนนี้มันบอกว่าไหนนะครับเนาะแต่แต่ส่วนใจนะครับ
อ่าสัวสัวสิได้มือเด้เนาะ
ใจเจ้าภาพครับ
เออ
เนาะพ่อเนาะ
ยอมรับดีว่าย่อมขาดทุนแต่ใจ
สัวสัวสิได้มือสัวสิจองมือได้
ครับครับกว่าจะได้วันโอ้มันต้องรอเป็นปี
แม่นบ่ธรรมดา
เออ
เพิ่นจองเป็นปีสองปี
คือท่านพอนายกคุณโบอย่างนะว่าขาดทุนที่เจ้าภาพนะแต่หากว่าจะบอกฝนลงมาหน่อยไหม
เออ ใช่ไม่ได้
เจ้าภาพอากาศบ่ให้ดีครับแม่งครับ
ไม่เนอะเออ เออเอาเอาเอา
เอายอมรับครับนี่เอา
น้อง
โอเค
ต้องขอบคุณจริงๆครับขอบคุณอะไรครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
นี่พี่น้อง FC สาวหน่อย
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ะ
เขาได้อนี่
พ่อยุทธ
จื้อจดจำคนไว้ครับนี่
เดินทางปลอดภัยมามาถ่ายรูปครับผมเนี่ยเจ้าของผมนี่มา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 พ่อยุทธมาถ่ายรูปมารูปมามา
มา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 
มามาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มามาผู้ใหญ่เป็นไม่จ้างมาลำมามามาทุกคนเลย
พี่เกียร์พี่เกียร์มาถ่ายรูปหน่อย พี่หมูมา
ลงตัวแล้ว
อ่าอ่า
ก็คือถ้าถ้าสู้กับ
อ่า
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ญาติมันลำบากเนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ท่อนครับโอเค
พี่น้องจดจำไปได้พี่น้อง FC สาวหน่อยเขา
สิโพสต์สิโพสต์ลงพร้อมพุ่น
ส่งมาให้กำลังใจผม
ครับครับครับ
ละพ่อ
หลาย
ผมครับผม
โพสต์ให้
เออ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ครับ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 ยังเอินใจยังเอินใจกติพานไปพานมาอยู่นี่แหละ
ส่งมาส่งกำลังใจมาให้ทีมงานด้วยครับพี่น้องเอา
พอเรา
เนาะ
โอ้ยคนก็ได้เนาะ
มันถึงมีเหตุครับผมมีมีในตัวผมอยู่
เออ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่
คือถ้าจัดไปมันอาจจะ
ครับ
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
แสดงว่า
ยังไม่พร้อม